ใส่อะไรบอนสีใบสวยสดขนาดนี้ นานา สามหกห้า Day สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนไปชมกันว่าเราใส่อะไรนะคะ ใบบอนสีสวยสดขนาดนี้ค่ะ นี่นะคะก็คือที่เห็นอยู่เป็นกิ่งมะขามนะคะ ต้นมะขามนั่นเองค่ะ แต่ว่าใบเนี่ยร่วงไปแล้ว คือเราทำการตัดกิ่งมะขามลงมานะคะ เห็นไหมยังมีฝักอยู่เลยค่ะ แล้วก็ใบเนี่ยคือร่วงไปที่พื้นแล้ว แล้วเราก็เก็บมาเรียบร้อยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นการหมักไปในตัว ใบกำลังดีเลยค่ะ สำหรับนำไปใช้ในการใส่กระถางบอนสีของเรานะคะ ให้บอนสีของเราสีสวยสดนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมใบมะขามของแท้แน่นอนค่ะ คือบอนสีเขาชอบอะไรที่แบบว่าเปรี้ยวเนาะ อย่างเช่นว่ามะนาว เปลือกมะนาวนะคะ หรือว่าใบมะขาม ใบก้ามปูนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งใช้แทนกันได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เรานำมาใส่บอนสีของเราจริงๆแล้วการใส่นะคะ อาจจะผสมกับดินก็ได้ หรือว่าจะใส่ที่โคนเลยก็ได้นะคะ ถ้าเรามีเป็นของตนเองเนี่ย เราสามารถที่จะนำใบของมะขามเนี่ยมาโรยหรือว่ามาใส่ที่โคนของบอนสีแต่ละต้นได้เลยค่ะ แต่ถ้าเรามีจำนวนน้อยหน่อย เราก็อาจจะไปผสมกับดินนะคะ คือเราก็เก็บมาค่อนข้างเยอะเลย มีจำหน่ายนะคะ หากใครสนใจนะ ก็แอดไลน์จากเบอร์โทรมาได้นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ จำนวนจำกัดนะคะ ผสมดินให้แล้วสำหรับที่จะไปใส่ให้กับบอนสี ให้กัดใบสีสวยๆแบบเรานะคะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ ผสมให้แล้วนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าสามารถจะไปผสมดินได้ต่ออีกนะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ใบบอนสีที่สวยสดแบบนี้เลยค่ะ ที่เราใส่อยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเลย ก็ใส่พวกนี้นะคะ เห็นไหมใบสีสวยเลยค่ะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ อ่า หรือไปผสมกับดินต่อก็ได้ ง่ายๆกับใบมะขามค่ะ